สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ นี่ครับภารกิจมื้อนี้นะครับ ตัดหญ้าอยู่นาครับพี่น้อง นี่ถ้าตัดให้งัวตัวนี้ข้างหน้า เราจะไปตัดฝั่งทั้งหมดครับ องค์หกครับ คู่สาทั้งหมดเลยครับ นี่ตัดให้งัว นี่ครับ นี่ให้วัวนะครับ หน้าฝนเฮาก็ลงหมากหุ่งไว้ครับ ลงหมากหุ่งลงกล้วยครับ ปลูกต้นหมากหุ่ง ปลูกต้นกวกต้นกล้วยครับ อันนี้ผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับ แล้วก็ทำความสะอาดต้นยางครับ ต้นยางนานะครับ นี่ครับ ยาวไปเป็นแถวตรงถนนหนทางหมดครับ ทำความสะอาดครับ ตัดหญ้าออกแล้วก็พรวนดินจักหน่อยครับ แล้วก็จะเอาฝุ่นใส่ครับ เพราะว่า 3 ปีแล้วครับ 3-4 ปีแล้วนะครับ ได้ส่ำนี้ครับ บ่ค่อยมีเวลาดูแลเพิ่นครับ ว่าหันเอาต้นยางนามาลงนี่แหละครับพี่น้อง จากกอไผ่นะครับ จากกอไผ่ยาวมานี่นะครับ ยาวมาสุดนี่ครับ คลองนี่ครับ ลงมานี่ครับ สามสี่คลองครับ 120 ต้น เหลืออยู่วังสองต้นนี่แหละพี่น้อง เหลืออยู่สองสามต้นครับ ก็ได้ดูแลครับ โอ้ หญ้าแล้วกำตลอดเลยพี่น้อง โอ้ แหม หญ้าปลูกตัดหญ้าได้ตัวนี้ เร่งแฮงโพด หญ้ามันต้องบางหนึ่ง เร่งแฮงโพดเนาะ ต้นกล้วยลงไหมครับ บ่แม่นปล่อยให้หกได้พี่น้องปล่อยให้หญ้าขึ้นครับ ปล่อยบัดนี้ก็สิตัดให้งัวครับ นี่ครับภารกิจมื้อนี้นะครับคู่สา สามหน่วยนี่ ต้องลาบเป็นหน้ากองนะครับ นี่ครับ เพราะว่าฝนตกมามันหญ้าขึ้นเร็วครับ ต้นไม้ที่ปลูกไว้นี่ ก็สิตัดหญ้าออกแล้วก็เอาฝุ่นใส่ครับ ดินคู่สานี่ที่เฮาจกมาพี่น้องเรามาปลูกถ้าเฮาบ่เตรียมหลุมนะครับนี่คือเป็น เรียกว่าเป็นประสบการณ์นะครับ เอาบ่ได้เตรียมหลุมไหมครับแบบว่าขุดปลูกเลยขุดปลูกเลยครับบ่ใหญ่ครับ นี่ครับต้นสักนี่ก็3 ปีแล้วครับบ่ใหญ่ครับ มีใหญ่ขึ้นนะครับ ต้นมะขามเทศครับได้กินหมากแล้วครับ ใหญ่ไว้ครับต้นมะขามเทศ ขามเทศหวานครับ โอ้ดินกู้สาปลูกใหม่นะครับพี่น้องดินกู้สาใหม่ขุดขึ้นมาแล้วก็มาปลูก ใหญ่มีต้นทำสานะครับหรือว่าต้น ก้ามปูแล้วก็ต้นมะขามเทศนะครับสีใหญ่ครับ แล้วก็ต้นขี้เหล็กนะครับใหญ่ไว้พี่น้อง ถ้าขุดแล้วบ่เตรียมดินนะครับบ่เตรียมไม่เตรียมหลุมนะครับ ขุดแล้วขุดปลูกเลยไหมครับแบบว่าบ่เตรียมดินบ่ใหญ่ครับ เอาต้นไม้มาลงอย่างนี้เป็นพันๆต้นแล้วครับ บ่ใหญ่ครับพี่น้อง ขุดสาลอกขึ้นมาใหม่ นี่เขาก็จะทำความสะอาดครับ ให้มันแปลนเลยครับ ไปออกจากต้นไม้แล้วก็สิได้เอาต้นไม้ลงครับเพราะว่าเพาะต้นไม้ไว้ต้นม่วงไว้ประมาณ 20-30 ต้นนี่นะครับ แล้วก็ วันที่10มื้อนี้ติแหมพี่น้องวันที่14มื้อนี้ตัวบ่ได้ลืมเข้าครับ ต้องไปเอาต้นไม้นะครับลงทะเบียนไว้ครับ อยู่อุทยานหินช้างสีนะครับ ที่ลงทะเบียนไว้ ลงทะเบียนไว้พี่น้องลืมเข้าตัวแล้วครับไม่แอมลืมขิดพอเลย วันนี้นะครับต้องไป เอาต้นไม้ครับ ไก่นี่เขาก็เลี่ยมล้อมครับ ล้อม นี่นะครับ ไก่นี่ล้อมขอบชิดเลยครับออกบ่ได้เลยครับคือขังครับ นี่พี่น้องไก่หุ่นน้อยๆนะครับ รอบที่แล้วนะครับหุ่นที่แล้ว18 โตครับ นี่ครับไก่สองแม่18 โต ตอนนั้นบ่ทันได้อ้อมสังกะสีนะครับสังกะสียังไม่ล้อมตีนนะครับ หมาพี่น้องกัดเข้าไปเรียบร้อยมัดแอดแหละครับ18 ตัวอันนี้หุ่นไม้ด้วยครับนี่ครับ นี่น้อยหุ่นไม้ครับนี่ออกมาละ นี่หุ่นไม้ครับ หุ่นนั่นนี่ให้ว่าเรียบร้อยเลยครับ18 ตัว หมาตัวนั้นเอาไปปล่อยแล้วครับ หมาอยู่หน้านี่มี4 ตัวครับ แต่มีตัวหนึ่งที่ว่าเขามูเขาพวกครับที่มาวนจะอยู่ขวากไก่ครับ อีก3 ตัวนั้นไม่กินนี่นะครับพี่น้อง เขาเพาะไว้ครับ นี่ต้นมะม่วงต้นขนุนนะครับต้นทุเรียน ที่เขากินแล้วนะพี่น้อง นี่ไหนเดี๋ยวปลูกอะไรก็ปลูกไปครับ เนี่ยทุเรียน มีอยู่3 ต้นนะครับ ตัดยาวเราก็จะได้เตรียมหลุมครับ เตรียมหลุมเราก็จะได้ ซ้ำเมือด ซ้ำเมือดกระห่างพี่น้อง3 ปีแล้วครับน่าจะหมดอายุไขครับ เช็คแล้วครับต้องส่งเขาร้านอย่างเดียวครับ เช็คเรียบร้อยแล้วไม่ขึ้นนะครับ นี่พี่น้อง นี่นะครับขึ้น P43 นะครับผู้ใดมีความรู้นะครับคอมเมนต์มาบอกนะครับ นี่นะครับ พอเรากดมาตรงนี้เดี๋ยวมันก็เด้งนะครับ เด้งไปที่ P43 เหมือนเดิมนะครับสักพักนะครับ ผมถอดออกมารื้อออกมาแล้วนะครับตัวนี้ก็รื้อออกมาแล้วนี่นะครับ รื้อออกมา ไฟเข้านะครับคือตัวนี้คือไฟเข้า ไฟเข้าตรงนี้นะครับแต่ไม่จิ้มตรงนี้ไม่มีไฟออกนะครับ อยากทราบว่าบอร์ดเสียหรือว่า ซัมเมอร์เสียนะครับผู้ใดรู้คอมเมนต์มาบอกนะครับพี่น้อง FC ครับ นี่นะครับไฟขึ้นอย่างนี้นะครับ เอาขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า